สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ วันนี้กิจกรรมที่บ้านของเราจะเริ่มต้นด้วยกับพระเอกของเรานะคะ ตอนนี้เราจะนั่งซิ่งตุ๊กๆไปนะคะ โอเค ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้ว่าเราจะไปเอาไม้ไผ่นะคะ แล้วก็จะเอามาได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนั้น และจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวนั่งตุ๊กๆไปนะคะ ไปเอาที่นั่งก่อนแป๊บนึง โอ้ อันนี้จะเป็นวัดยางลูนี่ค่ะ วัดยางลู ว้าว เราจะไปทางไหนเนี่ย ว้าว มีเจดีย์ด้วยนะ โอ้ ไปทางไหนเนาะ คือตอนนี้เรากำลังจะไปตัดไม้ไผ่นะคะ อันนี้ก็เข้ามาทางบริเวณในวัดนะเจ้า ก็มีประตูด้านหลังด้วย มันเป็นหน้าฝนนะคะ ก็เลยทำให้ต้นหญ้านี่ โอ้โห นางแปงต้องลงแล้ว เปาลงอะไรเลยเนี่ย มา อาโล เสียวปึ๊ดๆเลย เอาไว้ว่าตั้งอ่ะเด็กนะ ว้าว กำ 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 ว้าย มันได้ มันได้ ไม่ มันเป็นร่องรอยน้ำนะคะ ฮะ จริงเหรอ ถ้าป้อนอะไรที่นั่นก็ขึ้นนี่ในไหลแซะ ว้าว ว้าว โล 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 ไม้ไผ่พัดคนอื่น หลบ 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 เย้ ได้แล้ว ได้ อีกคนแหละ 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 โอ้ มันทำอยู่ในอินยาเนาะ
มือหนาวฝนตกหนึ่งมือ
ฝนซ้ำตกมือคำไหว้หน่อยเนาะโอ้กับคำเดียว
กำเลยกำเลย
มาบอกว่าทำมันใช้ตั้งนี่เนี่ย เหมือนประจนภัยมากเลยคลิปนี้ พี่บอกกันเลย โอ้ขี่ตั้งหลังก็เลย
ได้ตัวนั้นได้หลังก็มาได้
ไป มือ สุดยอดมาก ไม่ได้ลุยแบบนี้นานแล้วนะคะ คือแบบสามล้อนี่คือต้องคือแบบทนมากๆอ่ะ ดู มันลื่นเมื่อคืนฝนตกอะค่ะก็เลยทำให้แบบมันลื่นนิดนึง โอ้ยชันนะเนี่ย จับดีๆนะ โอ้ยชันอะ พอได้ตาม ต้องบอกให้คุณพ่อดูทางก่อน โอ้ชันมากดูทางก่อน ว้าว ว้าย ต้องเอี้ยเลยวะ
มันติดหัวเบิร์
กอะไรวะเบียร์ ว้ายไปไม่ได้นางเป็น แรงไม่พอแรงไม่พอมาเร็วๆมาช่วยหน่อยทีว่า แรงไม่พอดู มาไปเลย ไปโอ้โหสุดมาก คือตอนนี้เรามายังถึงที่ป่าต้นยางแล้วนะครับ เราก็ใกล้จะถึงสวนแล้ว โอ้สุดยอดมาก โอ้ คือแบบทางลื่นอ่ะ นี่ก็จะมีสวนนะคะ ดูล้อก่อนค่ะ ดู ความเสียวก่อน โอ้ย โอ้ยเสียว ไปทางไหนได้โหกลางอะไรแท จังบ่จังกาวอยู่ อะ ฮะ แล้วอยู่ อะไรวะ มาโล ว้า โอ้ยตั้งเก่าๆเบิ่นตั้งอันนี้เนาะ โอ้ เส้นทางที่จะไปเอาไม้ไผ่ในป่ามาแล้ว ไม่มีไก่ป่าด้วย โอ้ยจำได้แล้ว คือบรรยากาศที่เคยเกิดแล้ว ครั้งหนึ่งที่เราเคยมาตัดไม้ไผ่อ่ะ โอ้สุดจริงๆเลย ดูแทบจะไม่มีทางแล้ว โอ้โหทาง โอ้ยไหนเนี่ย ดู มาคนเดียวนี่คือแบบเสียวเลยนะคะนี่ดูมันเป็นป่า ว้า ถึงแล้วถึงแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยไหนโอ้นั่นไงที่ตัดไว้นั่นไง ว้าว สุดยอดมาก ถึงแล้วค่ะเสียวแทบจะไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะว่าแบบ ต้องตั้งสติสมาธิตลอดอะ ถึงแล้ววันนี้ เดี๋ยวก็เอาไม้ไผ่ใส่แล้วก็ ต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงแล้ว ทางแบงต้องลงก่อน พอลงก่อนนะ
อันนี้สวนน้ำเลยอ่ะ เออเอา
ปล่อยอยู่ล้อ นี่เราก็มาถึงแล้วแล้วก็เราจะ เอาไม้ไผ่นี้ไปนะคะเพราะว่าอันนี้ เราให้เขาตัดไว้แล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวก็เอาขึ้นสามล้อมัดไปประมาณ20กว่าเล่ม <laughs> จังวะไม่ยาวหน่อยเกี้ยเนาะ
อยากติดใจอันนั้น
ยาวหน่อยรู้นะ โอ้โอ้โอ้ ยาวมาก โอ้
กำเลยยังไงอยู่
<laughs> ไผ่สองอันก็เดียว เราขี่สังเกตลงมือจะมีพัดอะไรนะทำใจก่อน
อืมอะไร
มีพัด ตีต้นสนกันนะเมื่อ
มือ เนี่ย
ส่วนมีไตมันมียังงามเร็ว
อาโลมันดีปีไหนปวดดำนาเลยตายเพราะกัน
ฮ้าว
ตายหมดแล้ว
ปกติอินกันนะ
ได้เลย
เมื่อนั้นเมื่อครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยเราเอาสามล้อเนี่ยตอนนั้นไม่เจอฝนไงแต่รอบนี้เรามาคือเจอฝนนะคะ อุ้ยน้องควาย ธรรมชาติสุดยอด <laughs> นะคะก็น้องไม่เคยมาตัดไม้ไผ่มันจะอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ อันนี้ก็เป็นญาติๆกันนะคะ อ๋อมี ปักกะลี่แล้วก็มีกระหล่ำปีมีสวนมีถั่วมีอะไรนะคะก็มีกระท่อมน้อยนะคะน่าอยู่นะคะเวลาคือแบบ ไม่อยากอยู่บ้านเนี่ยแล้วก็มาเล่นมารับลมชมวิวที่สวนคือคนที่นี่เนี่ยก็ถ้ามีบ้านก็ต้องมีสวนอ่ะถึงแม้จะไม่มีสวนอยู่ที่บ้านก็จะมีสวนที่แบบอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนที่นี่นี่นิยมทำไร่ทำสวนทำนากันเป็นส่วนมากนะคะก็เดี๋ยวให้ คุณพ่อคนเนี่ย เอาไม้ไผ่ ขึ้นสามล้อก่อนนะคะ ยาวไปใจไหม ยาวมากอันนี้เราจะเอาไปทำรั้วสวนของเรานั่นแหละ นี่ คือมาในป่าจริงๆอะเรา แต่แค่โตแท้เนาะ ชงนี้ไป
ก็มีหลายแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนี่เหมือนได้แปดเหลี่ยม เก้า 10
สองนะภายใน12นะ
รออันเล็กอันใหญ่ใส่จ้ำกันกันนะเนาะ
11
โอ้โหพี่เพื่อน12 12 แล้วค่ะ
2
มาดูเทคนิคการมัดกัน ใช้แบบนี้
มามัดก็มามัด
หมุนติ้ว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  โอ้เสียงสามโลกให้มากเนี่ย ขึ้นมาในโยมใจกะ
เขาตัดยานี่นะ
อ๋อตัดเจียยาน่ะเนาะ อันนั้นก็แล้วนะนั้น
เฮ็ดสองเส้นนะเฮ็ดตั้งใหญ่สี่เส้นนะไม่มัดนางขึ้น
ไผ่นี่ก็ลงบ้านนี้นะวะเนาะ
มัดมัดดีๆเลยนะ จำตัง ผ่าสองอะไรหน่อยใหญ่นะมั้ง
โอ้ยบอกว่าขาดแล้วนะ
เฮ้ย อะไรเนาะ
ไหวอ่ะ
อะไร
เหนียวอยู่ฮะ
ไม่มาหลุดทั้งก้อนอยู่นี่นั่น
มันต้องใส่รองเท้าบูทมานะคะ
กว่านะ
แล้วอะไรเล็กในอะไรนะ โอ้ เนี่ยหนาวอยู่ กลมปืดเกลียวไปเด้
เอาตกไปมาเลยชิน
มัน
ถ้าผมมาละ
มักกะมาเรียนโอ้
ไม่มีเนี่ยใช่อยู่
นี่มันนี่นะ
ตกมาเลยเชนนั่นมีหมัด
โอ้
ยังมีเนี่ยมีอะไรนั่นเพราะยังมีมัดจมกวนในอีนะ
ถึงที่คนตั้งนองกันกันเนาะย้อนขันจำตั้งเหรอ
ตั้งหลง ตั้งหลงได้เก็บออกถุงยางมัด นี่หรอ ขำปบลงเนี่ย
เนาะ
กว่าที่เนี่ย
ตอนนี้คุณพ่อจะขับลงไปนะคะส่วนน้องแป้งจะนั่งไปกับ พี่เขานะครับโอเคดู ค่อยๆไปนะ ค่อนข้างจะหนักมาก
เมื่อเขาลงมือตัน
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป รอข้างหน้านะครับไปรอที่จุด นะครับดูแป๊บนึง
เขามาในลูกงานไง
โอเคเดี๋ยวคุณพ่อลงไปเราไปรอที่ทางค่ะ เขาเมื่อตั้งแนวดิพัด อ่ะฮะไปแล้ว ว้าว โอเคไป ไปค่ะพี่พัดมา ว้ายมาเสียว มันตั้งหลีวะเนี่ยตั้งไหนเนี่ย
ตั้งในลี
ตั้งในเป็นตั้งสังเกตกันนะเนาะ
ปันกาไปเจอ
โอ้ยบอกกันได้ เอาตั้งในสามโลมาที่นางกล้วยมันอะไรหน่อยเนาะ
ไร ในนาไม่ในกุฏิเขาในนา
กาแฟเบิ้ลน่ะเนาะโอ้นี่ต้นกาแฟ นี่ปอไปนู่นแล้ว
ลงกับที่นั่นไม่ดีคำมา
เจ แต่เตียนโหขึ้นอีปามาไกลกี่กะ
เป็นนะ
มาไกลกะตังโอโลต้นกาแฟเขาโลทางลีๆนะ
มัน ปวนลงกัน
โอ้ต้นกาแฟนี่
นั่นเชื่อมันครับ
ต้นกาแฟสวยงาม ต้นยางนี่ต้นกาแฟนี่ผูกจ้ำกันนี่จับอีกนะเนี่ยเนาะโอ้อีปอไปแล้ว
มันอยู่ในโฮมเนี่ย
โอ้ โอ้นี่เป็นเพื่อนเป็นไปแน่นอน
ไปสวนยางนั่น
อ๋อไปสวนยาง อุ้ยมีน้องนะ
นี่นอนให้เลือดเขา
เมื่อกี้เราคือแบบเราพ่วงไม้ไผ่มาไม่มีต้นหญ้าตอนนี้มีต้นหญ้าได้ไง
เก็บถุงยางของมามาได้
เอาถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวน้องแบงค์ต้องนั่งไปยังไงเนี่ยเอ้ยคิดหนักละ
เอาไม่ซุกค่ะ
ว่าไปว่าพาว่าเดนเมอร์ ได้อยู่ได้อยู่ นั่งยองๆก็แหละ
นั่งก็เหมือนกับเราเอาแก่นนั่งก็เหมือนได้นั่งหนึ่งไม่หรอก
นั่งไม่กันละ ฮะ เมื่อ ได้แล้วคือแบบต้องแบบนี้ด้วยนะ ได้แล้ว ได้แล้วมาละ โอเคไปแล้ว คือคุณพ่อมาเส้นทางเส้นหนึ่งนะคะคือเราเอามอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะมันก็ต้องเส้นหนึ่งอันเนี้ย วันนี้นะคะให้วันนี้ชอบ คือก็คือแบบมันเป็นวิถีธรรมชาติของคนที่นี่อยู่แล้วเนาะเวลาตัดไม้ไผ่อะไรแบบนี้ก็ต้องไปในป่าอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าปลูกได้ตาม ไม้ไผ่อ่ะเนาะ อันนี้ เราน่าจะเอาไปลงที่โคกหนองนาของเราอะค่ะเพื่อที่จะทำซุ้มหรือว่าจะทำรั้วหรือว่าจะทำอะไรนะคะเราก็จะใช้เป็นไม้ไผ่นะคะคือทุกวันนี้เนี่ยสินค้าอะไรก็ค่อนข้างที่จะราคาขึ้นเท่าตัวเลยนะคะไม่ไหวนะคะก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่านะเจ้า ต้องแบบว่าต้องคุมประมาณงบด้วยนะคะ จะทำอะไรก็คือแบบต้องคิดหนักมากๆอ่ะต้องคิดเยอะๆนะคะทุกคน โอเคแล้วเจอกันนะคะ โอเคตอนนี้เรามาถึงโคกหนองนาของเราแล้วนะคะเส้นทางที่จะเข้าหนองน้ำของเราก็ตอนแรกเนี่ยก็จะต้องเจออันนี้ก่อนนะคะถนนที่เป็นลาดคอนกรีตก่อนแล้วก็พอหลังจากนี้ก็โอ้ยโทรศัพท์มา ฮัลโหล มาเอา
แค่
มาถึงแล้ว
ชานะตัวจีจันลงก็ไว้เนี่ย
ฮัลโหลน้ำแห้งมากขึ้นไงเดี๋ยวปอน้ำกันนี่กันเนาะ
กลับที่นี่หรอกกลับที่รักนะกลับที่นั่นก็เลย ตรงนี้ก็
มา เราถงปื้อป่าย เดี๋ยวคุณลุงจะช่วยคุณพ่อนะคะโอ้โหดูน้ำนี่ เยอะเลยอะฝนมาแค่คืนเดียวนะคะเนี่ยอุ้ยสบายมากเวลาน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยมันชุ่มฉ่ำมากก็เดี๋ยวคุณลุงจะช่วยคุณพ่อเอาลงนะคะ คือหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยเรา มาอะไรนะคะ เผาฟาง ไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เนี่ย ฝนตกเลย แล้วก็ชุ่มฉ่ำแฉะมากร่องรอยจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ล็อกนี้เลยนะคะ นี่ ว้าว เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอากระเทียมมา อันเนี้ยค่ะ มาปลูกนะคะทุกคนนี่แล้วก็คุณลุงเขาก็บอกจะมาทำด้วยนะคะ นี่ก็ถ้าใครจะมาทำเราก็ให้ทำหมดเลยค่ะ คือแบบพื้นที่มันก็จะแบบว่างเปล่าแบบนี้อยู่แล้วอ่ะคือแบบญาติๆคนไหนอยากจะมาทำก็เราไม่ซีเรียสทำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ โอเคนะคะ เราโอเคทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้เนี่ยมาล้อมด้วยเป็นรั้วนะคะ คือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ ถ้าเราทำสวนอย่างเงี้ย น้องวัวน้องควายเนี่ยอาจจะเข้ามาในสวนเราได้นะคะ ถ้าเราไม่ล้อมรั้วไว้เนี่ย แล้วก็เราค่อยจะมาทำอันนี้ค่ะ กระท่อมนะคะ คือทุกวันนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรคือแบบต้อง DIY นะคะ เพราะว่า วัตถุทุกอย่างเนี่ยราคาขึ้นเท่าตัวนะคะ นี่ ประมาณ20กว่าเล่มนะคะ อันนี้ก็ ซื้อมานะคะ ไม้ไผ่ก็ต้องซื้อนะคะ ขนาดไม้ไผ่ก็คือแบบความจริงเนี่ย ไม่ซื้อก็ได้ โดยที่แบบว่าเราก็ต้องเห็นใจกันนะคะ เราก็ต้องเป็นอะไรเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคือแบบนั่งสามล้อมาเมื่อกี้คือแบบเหนื่อยเลย บอกคุณพ่อวางก่อน แล้วก็เดี๋ยว พักผ่อนแป๊บนึงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจคนสวนสาวเกษตรกรด้วยนะคะ นี่ โอ้ดูหนองน้ำน้ำนี่คือเยอะมากเลย เอาแล้วทำ มันอันนี้แล้วทำไมต้องแบบว่ามันออกน้อยมากเลยอ่ะ โอ้หลังจากที่เอาไม้มานะคะ คือวันนี้อากาศดีมากเลย แล้วก็ แดดไม่ร้อนด้วยนะ แล้วมันจะมีแบบอากาศจะแบบครึ้มๆเหมือนฝนนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อก็อยู่ทำอะไรนะคะ ตัดไม้นะคะ เราเพื่อที่จะล้อมด้วยนะคะ นี่คุณลุงก็กำลังมาตัดนะคะ ตัดกอฟางเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศที่น้องแป้งพาทุกคนไปเนาะแล้วก็เว้นกับสามล้อคุณพ่อเนี่ยมันมากเลยนะคะ ถ้าใครนะคะได้ลองนั่งสามล้อแล้วก็ แบบ ลุยในป่าแบบเนี้ยคือแบบจะมันมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เห็นทั้งน้องแป้งก็นานมาแล้วไม่ค่อยได้แบบลุยแบบนี้เลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็ทั้งทุกคนและน้องแป้งเนี่ย ไปลุยด้วยกันเนาะ <laughs> ก็คือเส้นทางที่ไปเนี่ย ช่วงนี้มันก็ทำให้แบบว่าฝนก็ลงแล้วก็ทำให้ต้นหญ้าต้นอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็รกรุงรังมาก ถ้ามันเป็นหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปง่ายนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยไปดูคุณพ่อตัดไม้ไผ่กัน อากาศดีดีนะคะโอ้ อาจจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนยังไงก็เรามาดู EP หน้ากันดีกว่านะคะ แต่ว่าน้องแป้งคิดว่าน่าจะกลับบ้านก่อนแล้วอะเพราะว่าเหมือนฝนจะตกแล้วเนาะ อุ้ยมาแล้วอะฝนมาแล้ว ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะขอกลับบ้านแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ EP ต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้น้องแป้งก็ขอจบ คลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะลำลาทุกคนไปกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย